ตื่นตัวเรื่องแฟชั่นไทยดังไกลไปทั้งโลก จากกระเป๋าสายรุ้งสู่ผ้าถุงบนรันเวย์ แต่อย่าเพิ่งดีใจ ผ้าถุงไทยไม่ใช่ของไทย แต่ผ้านุ่งหรือสรงคือวัฒนธรรมร่วมของคนครึ่งโลก มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View กับคำผกานะคะ วิเคราะห์สังคมผ่านข่าวเข้าใจข่าวเข้าใจคน เราพบกันที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.แต่ว่าวันนี้วันศุกร์นะคะคุณผู้ชมรายการของเรานะคะจะเหลือเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตามความเข้มข้นยังคงเดิมค่ะ อยากให้คุณผู้ชมร่วมวิเคราะห์สังคมกับแขกนะคะ ผ่านข่าวเรื่องผ้าถุงไทยไปอยู่บนรันเวย์โลกจริงหรือเปล่า คิดอย่างไรที่คนบางกลุ่มนะคะเหมารวมว่าผ้าถุงนั้นเป็นของไทย คุณผู้ชมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวนี้ติด #InHerView ค่ะ เข้ามาทางทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียหรือว่า Facebook ของ Voice TV เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณผู้ชมข่าวที่ปรากฏอยู่ในหลาย ๆ เว็บไซต์ นั่นก็คือเป็นแบรนด์ Labor Gabala นะคะของดีไซเนอร์ไมเต้มูยอสซึ่งมีภาพผ้าถุงแบบนี้แล้วคนก็บอกว่า เอ๊ะนี่ผ้าถุงไทยดังไกลไปทั่วโลกจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผ้าถุงหรือว่าสรงไปอยู่บนรันเวย์คุณผู้ชมจะเห็นนะคะมีหลายแบรนด์เลยทีเดียวแล้วการปรากฏตัวของนี่เห็นไหมคะแบรนด์นี้นะคะก็ถ้าแขกจำไม่ผิดน่าจะเป็น เมซงมาชิล่านะคะก็ใช้ผ้าสรงหรือผ้าถุงไปอยู่บนรันเวย์เข้าใจว่าอันนี้น่าจะตั้งแต่ปี 2012 แล้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นของผู้ชายก็มีเช่นกันเห็นไหมคะนี่ก็เป็นสรงผ้าปาเต้สวยมาก อิทธิพลของสรงในแฟชั่นตะวันตกมีมานานหลายทศวรรษแล้วคุณผู้ชมแล้วมาดูว่าสรงใส่กันครึ่งโลกนะคะใส่กันที่ไหนบ้างใส่กันตั้งแต่นู่นเลยค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เปอร์เซียนะคะ แอฟริกาเหนืออินเดีย ใส่กันที่บราซิลคุณผู้ชมดูไปกับแขกเลยนะคะโอมานมาลดีฟส่วนใน Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีที่ไหนบ้างนะคะกัมพูชาอินโดนีเซียมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์ไทยอันนี้อีกครึ่งโลก อันนี้ของSoutheast Asia เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับไปดูว่านอกจาก Southeast Asia แล้วมีที่ไหนบ้างนะมาดูภาพในกราฟิกด้วยกันนะคะว่ามีซาอุดิอาระเบียโอมานโซมาเลียบราซิล อินเดียใต้มาลดีฟแอฟริกาตะวันตกแล้วเขาก็มีชื่อเรียกผ้าถุงหรือสรงเพื่อที่จะเป็นการยืนยันกับคุณผู้ชมว่าแขกไม่ได้โม้ว่าครึ่งโลกใส่สลงเพราะว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมการเอาผ้ามาพันตัวเนี่ยค่ะมันเป็นเบสิกของการสวมใส่เสื้อผ้าตั้งแต่ของไทยก็ตั้งแต่ผ้าเตี่ยวผ้าขาวม้าผ้านุ่งผ้าซิ่นแต่เดิมนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วว่าอ๋อการนุ่งผ้าถุงสรงคำว่าสรงก็เป็นภาษามาเลแปลว่าการปกปิดการปกคลุมร่างกายนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วว่าวัฒนธรรมการนุ่งสรงเป็นวัฒนธรรมแล้วก็เขามีทุกภาษาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ อยู่กันประมาณครึ่งโลกอย่างไรก็ตามผ้าถุงกลายมาเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของไทยตั้งแต่เมื่อไหร่อยากจะให้คุณผู้ชมดูโปสเตอร์นี้ไปด้วยกันค่ะเป็นโปสเตอร์ที่ทำขึ้นมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะจะเห็นไหมคะว่า เมื่อเรามีการสร้างชาติไทยขึ้นมาหลังปี 2475 นะคะจอมพลป.ก็มีบอกว่าอย่านุ่งโจงกระเบนอย่านุ่งสรง ตารางแบบนี้อยากให้นุ่งผ้าถุงอยากให้นุ่งผ้าซิ่นมีอย่าทำแล้วก็จงทำนะคะเป็นอันว่าผ้าถุง หรือผ้าซิ่นมาเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของผู้หญิงไทยก็เมื่อหลังปี 2475 มานี่เองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลารณรงค์ว่านุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นเรามารักความเป็นไทยผู้หญิงไทยนุ่งผ้าถุงกันเถิดก็ต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่าผ้าถุงเพิ่งจะมาเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของไทยเมื่อไม่ถึง100 ปีมานี่เองก่อนหน้านั้นคนสยามนุ่งโจงกระเบนแบบคนเขมรนะคะคนทางภาคใต้ก็นุ่งสรงแบบคนมาเลค่ะคุณผู้ชมแล้วที่แน่ๆถ้าไปเห็นผ้าถุงหรือสรงอยู่บนรันเวย์ที่ไหนอย่าปล่อยไก่บอกว่าตายแล้วผ้าถุงไทยไปอยู่บนรันเวย์โลกไม่นะคะผ้าถุงผ้านุ่งสรงเป็นเครื่องแต่งกายของคนหลายอารยธรรมในโลกใบนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะไปคุยกับอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญนักโบราณคดีและประวัติศาสตร์ถึงการเมืองเรื่องผ้าถุงค่ะพักกันสักครู่ค่ะ อาจารย์เป็นนักเขียนด้านประวัติศาสตร์นักโบราณแล้วก็โบราณคดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอาจารย์สิริพจน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแขก
เรามีเวลาน้อยมากแขกถามอาจารย์เลยดีกว่านะคะการเมืองเรื่องผ้าถุงนะคะในความเป็นไทยค่ะอาจารย์ทราบมาว่าอาจารย์มีเรื่องอยากจะเล่าค่ะ
ครับ ครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบคิดกันว่าผ้าถุงนี่เป็นผ้าที่ไทยมากๆเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผ้าถุงเนี่ยความจริงมันก็คือซิ่นใช่ไหมครับคุณแขกที่มันเย็บสองด้านติดกันใช่ไหมฮะให้มันเป็นคล้ายๆถุงเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยโบราณจริงๆอะของอย่างเงี้ยมันไม่ไทยนะเพราะว่า เพราะว่าอย่างตัวอย่างอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือมันมีเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาในวังนะครับว่าตอนที่เจ้าดารารัศมีซึ่งลงมาเป็นพระชายาของรัชกาลที่5นะครับของกรุงเทพเนี่ยนะฮะ แล้วเจ้าดารารัศมีเนี่ยพอมาอยู่ที่วังในกรุงเทพเนี่ยไม่ยอมที่จะนุ่งโจงกระเบนพอไม่ยอมที่จะนุ่งโจงกระเบนปุ๊บเนี่ยก็จะโดนนางสนมหรือว่าพระชายาคนอื่นเนี่ยก็จะทรงนินทาพูดง่ายๆนะครับว่าเนี่ยไม่ยอมนุ่งโจงกระเบนนะครับนุ่งซิ่นเป็นลาว เพราะว่างั้นแปลว่าอะไรแปลว่าการนุ่งผ้าถุงหรือนุ่งซิ่นเนี่ยไม่ใช่ไทยอ่ะในความคิดสมัยโบราณอ่ะแต่ว่าการนุ่งโจงกระเบนต่างหากที่มันเป็นไทย
ค่ะ
ในสมัยนั้นนะครับซึ่งเอาเข้าจริงโจงกระเบนก็เขมรอีก
ค่ะ
นะครับ
สรุปแล้วไม่มีอะไรไทยนะคะอาจารย์
<laughs> ความเป็นอะไรมันก็เกิดจากการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นอันว่าในการเมืองเรื่องผ้าถุงของอาจารย์ก็คือว่ามีครั้งหนึ่งนะคะการปฏิเสธความเป็นสยามก็คือปฏิเสธด้วยการนุ่งผ้าถุงนั่นเองซึ่งมันย้อนแย้งกับปัจจุบันที่เราบอกว่าเราจะแสดงความเป็นไทยด้วยการนุ่งผ้าถุงใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจคุณแขกเล่าไปหรือยังแต่ว่า ผ้าถุงนี่มันก็เพิ่งมามีความเป็นไทยในหนังสือประกาศรัฐนิยมฉบับที่10ใช่ไหมครับของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับปี
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
2484 เองซึ่ง
ค่ะ
ในรัฐนิยมอ่ะ เขาห้ามนะครับฉบับนี้ห้ามเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมครับเขาห้ามนุ่งโจงกระเบน แปลว่าแต่เดิมเนี่ยคนในปี 2484 เนี่ยเขานุ่งโจงกระเบนกันนะฮะคนทั่วๆไปแต่ให้นุ่งผ้าถุงอันนี้เป็นคำในประกาศนะครับแล้วก็มีเป็นพวกภาพผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยเห็นกันนะครับว่าอย่านุ่งแบบนี้แต่ให้นุ่งแบบนี้ก็เห็นเลยว่าเขาก็นุ่งผ้าถุงและความจริงแล้วตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มนุ่งผ้าถุงนั่งเริ่มนุ่งกระโปรง
ค่ะ ค่ะ เข้าใจว่าเพราะว่าผ้าถุงเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายคลึงกับ
นะฮะ
กระโปรงนะคะซึ่งมีความเป็นซีวิไลซ์คือมีความใกล้เคียงกับความเป็นตะวันตกมากกว่าทีนี้ถามคำถามสุดท้ายสั้นๆเลยค่ะอาจารย์เพราะมีคนไทยหลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่าคนญี่ปุ่นเขาก็มีกิโมโนใส่ไปงานนู้นงานนี้
กระโปรง ครับ อืม
คนอินเดียเขาก็ใส่สารีในชีวิตประจำวันคนพม่าก็ยังนุ่งสรงนุ่งผ้าซิ่นที่ไหนๆก็ดูเหมือนเขายังมีชุดประจำชาติอยู่แต่คนไทยสิเรากลับไม่สามารถมีชุดที่เป็นชุดไทยแล้วเราก็ไม่สามารถไปงานไปอยู่ในชีวิตประจำวันการใส่ชุดไทยของเรามันเหมือนต้องไปงานพิเศษมากๆแล้วก็เป็นชุดที่ใส่ไม่สบายเลยกับกิจกรรมในชีวิตประจำวันใส่ไปก็เหมือนไปรำแก้บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม <laughs> ครับ อ๋อคือง่ายมากเลยครับความจริงแล้วก็คือไอ้ชาติแบบที่เราเข้าใจกันเนี่ยมันเป็นประดิษฐกรรมสมัยใหม่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เวลาที่สยามจะเปลี่ยนมาเป็นรัฐชาติแบบสมัยใหม่เนี่ยเราเลือกที่จะเปลี่ยนโดยที่เราอิงกับความเป็นสากลฮะพอเราอิงกับความเป็นสากลปุ๊บเนี่ยอย่างหนึ่งที่แสดงความเป็นสากลความเป็นซีวิไลซ์ก็คือการแต่งกายแบบตะวันตก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะ
ค่ะ
แต่งกายแบบตะวันตกมากตั้งแต่อย่างน้อยก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4รัชกาลที่ 5แล้วในขณะที่ชาติที่ตกเป็นอาณานิคมของพวก ชาติเจ้าอาณานิคมอย่างเช่นพม่าอย่างเช่นอะไรพวกนี้เขาเลือกที่จะต่อต้านความศิวิไลซ์ที่มาพร้อมกับลัทธิล่าอาณานิคมด้วยการที่ เลือกที่จะใส่สโลงแทนที่จะใส่กางเกงสแล็กอย่างเงี้ย
เราไม่ได้มีเสื้อผ้าในฐานะที่เป็นเครื่องมือที่จะต่อสู้หรือต่อต้านอาณานิคมนะคะก็เลยกลายเป็นมรดกให้เราจนถึงทุกวันนี้ว่าเราไม่มี
เพราะ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ชุดประจำชาติที่จะใส่ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะไม่มีเนอะ
ครับ ใช่ครับ จริงๆไม่แปลกเลยครับ
ค่ะแล้วไม่ใช่ความผิดปกติอะไรแล้วควรจะดีใจด้วยที่เราสามารถใส่เสื้อผ้าได้เหมือนกับคนอื่นๆในโลกนะคะอาจารย์
ครับใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สิริพจน์มากที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สังคมร่วมกับรายการ In Her View ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วง In Your Voice In Your View นะคะช่วงสุดท้ายไปพบกับแฮชแท็กของคุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะ ร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวโดยการติดแฮชแท็กเข้ามาในรายการคุณแซลลี่นะคะบอกว่าศาสนาพุทธยังเป็นของไทยแต่เพียงผู้เดียวได้เลยค่ะนับภาษาอะไรกับผ้าถุงคุณวรวัฒน์ซอยประดิษฐ์บอกว่าเลิกเหมารวมเถอะเหมือนกับการไหว้ที่ไม่ใช่ของไทยแต่เป็นวัฒนธรรมร่วมนี่ถือว่าแฟนรายการของเรามีความรู้เรื่องวัฒนธรรมดีมากเลยนะคะคุณดวงใจธรรมาบอกว่าหุหุชักลังเลแล้วว่าเราเป็นใครมาจากไหนเข้าของเครื่องใช้วัฒนธรรมที่ภาคภูมิใจเป็นนักหนาว่าไทยแท้แต่โบราณมานี่มันของใครหรือเป็นการผสมผสานอารยธรรมของชนบนแผ่นดินนี้และแผ่นดินอื่นมารวมกันแต่เก่าก่อนมาเนิ่นนานคุณสุทัศน์นพรัตน์บอกว่าช่วงนี้กลุ้มใจกับมโนของคนไทยบางกลุ่มผ้าถุงสรงผู้หญิงในอุษาคเนย์ก็ใส่มาหลายศตวรรษแล้วโดยเฉพาะสรงปาเตะสาวแขกทั้งอินโดมาเลไทยก็ใส่กันรวมทั้งสาวพม่าที่ใส่กันปกติจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นสาวไทยใส่ผ้าถุงขึ้นรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินเลยนี่คือความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะที่ แสดงความคิดเห็นมาร่วมกับรายการ In Her View ในวันนี้น่าสนใจแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแฟนๆรายการของเราค่อนข้างจะทันสมัยและมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ดีมากๆเลยนี่คือทั้งหมดของ In Her View นี่คือทั้งหมดของรายการ In Her View ในวันนี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะวันจันทร์ค่ะ 19 นาฬิกาทาง Voice 19:30 น.ทาง Voice TV วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ